โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast Productivity Dysmorphia เป็นภาวะที่ทำดีแค่ไหน ก็ยังรู้สึกว่าไม่ดีพอ เราเคยเกิดความรู้สึกหรือภาวะแบบนี้บ้างไหมคะ ทั้งๆที่เราทำดีมากๆ แต่ความรู้สึกของตัวเราเองก็ยังรู้สึกว่ายังทำดีไม่ดีพอ เคยรู้สึกบ้างไหมว่า บางครั้งเราทำดีแค่ไหน ก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ ตัวอย่างเช่น หลังจากที่เราพรีเซนต์งานหรือทำงานเสร็จแล้ว ได้รับคำชมว่าทำได้ดีมาก แต่เราก็ยังไม่สามารถสลัดความคิดแย่ๆ จากความผิดพลาด ขณะที่เรานำเสนอออกไปจากหัวได้ ตัวอย่างเช่น เมื่อกี้เราน่าทำได้ดีกว่านี้ เมื่อกี้ไม่น่าพูดแบบนั้นออกไปเลย เราเคยเกิดความรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมคะ คำตอบก็คือใช่ค่ะ เราอาจจะเจอกับภาวะที่เราเรียกว่า Productivity Dysmorphia แล้ว Productivity Dysmorphia มันคืออะไรล่ะ ความหมายของ Productivity Dysmorphia เป็นภาวะที่เราไม่กล้าฉลองความสำเร็จของเรานะคะ หรือมีความสุขได้ไม่เต็มที่ เมื่อทำงานที่สำเร็จไปได้ด้วยดี เพราะไม่ว่าเราทำผลงานออกมาได้ดีแค่ไหน แต่ตัวเรากลับไม่สนใจผลงานด้านดีๆที่เราทำออกมาเลย แต่เรากลับไปโฟกัสสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำไม่ดีแทน หรือเราสลัดความรู้สึกที่อยู่ลึกๆในใจของเรา ที่ว่าเรายังทำได้ไม่เต็มที่ออกไปไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือความรู้สึกว่าเรายังไม่มี productivity ที่มากพอนั่นเอง พอเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ ถึงแม้ว่าเราทำงานออกมา ทำผลงานออกมาได้ดีแค่ไหน เราก็ยังไม่รู้สึกพอใจอยู่ดีนะคะ ถ้าเกิดสภาวะแบบนี้ เราจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์เหล่านี้ ด้วยการทำงานให้หนักขึ้น และก็หนักขึ้นค่ะ เพื่อชดเชยกับสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ดี หรือทำให้ตัวเองรู้สึกว่า productivity มากขึ้นนั่นเอง อาการของ productivity dysmorphia หลายคนอาจจะคิดว่าอาการมันคล้ายๆกับ imposter syndrome โรคที่คิดว่าตัวเองนั้นไม่เก่ง แต่จริงๆแล้ว productivity dysmorphia กับ imposter syndrome มันต่างกันนะคะ ต่างกันตรงที่ว่าคนที่เป็น imposter syndrome จะทำงานหนักเกินความจำเป็น และก็กดดันตัวเองจนมากเกินไป เพื่อให้แน่ใจว่าคนอื่นจะจับไม่ได้ว่า จริงๆแล้วเราไม่เก่ง ส่วนคำว่า productivity dysmorphia ไม่ได้กลัวว่าตัวเองจะถูกจับได้นะคะ แต่แค่ทำงานให้หนักเกินความจำเป็น เพื่อมันชดเชยกับความรู้สึกของตัวเราเอง และไม่กล้าฉลองความสำเร็จหรือชัยชนะที่ได้รับ เพราะความรู้สึกของตัวเองที่มันตอกย้ำว่าเรายังไม่ดีพอ หลายคนอาจจะคิดว่าการที่เราทำงานให้หนักขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ พยายามขึ้นกว่าเมื่อวานนี้ ก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว เพราะมันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความพอดีของมันนะคะ อะไรที่มันมากเกินไป อะไรที่มันน้อยเกินไป มักจะไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปนะคะ ถ้าเราพยายามทำงานให้หนักมากขึ้นในทุกวันจนมากเกินไป หรือมัวแต่ยึดติดกับเรื่องในอดีต ที่เรายังรู้สึกว่ามันไม่ดีพอ เราก็คงจะไม่มีโอกาสได้ฉลองความสำเร็จ หรือมีความสุขจากงานที่เราทำเสียทีนะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของความรู้สึกที่มีกับตัวเราเอง Productivity Dysmorphia ค่ะ ภาวะของความรู้สึกว่าเรายังไม่ดีพอนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาคิดดูใหม่นะคะว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว ทำดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าเราจะหวนกลับไปมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำแบบนี้อย่างเต็มที่ตามที่เราได้ทำเอาไว้นะคะ และไม่ควรจะรู้สึกว่ามันไม่ดีพอค่ะ ขอเพียงแค่เราทำงานทุกอย่างอย่างเต็มที่และดีที่สุดณเวลานั้น ทำให้มันออกมาอย่างเต็มความสามารถเต็มกำลังของเรานะคะ ไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร เราก็ควรจะยอมรับมันได้นะคะ และอย่าคิดว่ามันยังไม่ดีพอค่ะ เพราะณเวลานั้นเราทำเต็มที่แล้วนะคะ แต่เราอาจจะเป็นบทเรียนในอนาคต เพื่อทำให้เราลองย้อนกลับมาว่าเราจะทำสิ่งนั้นให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้อย่างไร เพียงแค่นี้ชีวิตของการทำงานของเรา และตัวของเราเองก็น่าจะมองตัวเองได้ดูดีมากขึ้นนะคะ หวังว่าเนื้อหาที่มาฝากในวันนี้จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้ว มันดีเพียงพอแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast